สวัสดีค่ะวันนี้นะคะหมอต้านภัสสรนะคะ จะมาสอนเรื่องนะคะ การสร้างโฆษณาและหน้าค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้คุณเข้าไปที่ Facebook ของตัวเองนะคะล็อกอินเข้าไป แล้วนะคะ กดตรงนี้ค่ะ หน้าแรกนะคะ หรือตรงนี้นะคะ แต่ในเวอร์ชันภาษาอังกฤษจะเขียนว่า Home นะคะ แล้วกดเลยค่ะ นี่นะคะ พอกดแล้วนะคะ จะออกมาเป็นหน้าจออย่างนี้นะคะ อย่างที่ต้าเห็น นี่นะคะ แล้วเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ ตรงนะคะแอปพลิเคชันนะคะ พื้นฐานนะคะ แล้วเลยลงมาค่ะเป็นแอปพลิเคชันหลักนะคะ ตรงนี้นะคะให้กดคำว่าโฆษณาและหน้าค่ะ แต่ถ้าใครหาไม่เจอนะคะ ให้เลื่อนลงไปข้างล่างนะคะ แล้วกดคำว่าลงโฆษณานะคะ ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ แต่ว่าคนที่เคยสร้างโฆษณาแล้วนะคะ อย่างต้า ก็กดตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วกดคำว่าสร้างหน้าใหม่นะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าคนที่ยังไม่เคยมีหน้าสร้างหน้าเพจเลยนะคะ ตรงนี้เขาจะเขียนว่าสร้างหน้าเพจนะคะ ตรงนี้หรือว่าสร้างหน้าใหม่นะคะ แต่ว่าของต้าเนี่ยคนที่เป็นต้าเคยสร้างแล้วนะคะ จะปรากฏอยู่ตรงนี้นะคะ ให้กดตรงนี้ค่ะคำว่าสร้างหน้าใหม่นะคะ มาแล้วค่ะ นี่นะคะ จะเป็นบริเวณของการสร้างหน้าใหม่นะคะ จะมีให้เราเลือก2อย่างนะคะ คือการสร้างหน้าชุมชนนะคะ โดยที่หน้านี้จะมีข้อเสียตรงที่เมื่อหน้านี้นะคะ ได้รับความนิยมสูงมากๆแล้ว จะดึงดูดให้คนเนี่ยเข้าไปนะคะ และถูกรับไปดูแลโดยชุมชนบน Facebook นะคะ แต่ว่าที่ต้าจะมาสอนนี่คือทางด้านขวามือเลยค่ะนี่นะคะ การที่เรานะคะจะแบรนด์ตัวเองนะคะ ให้เป็นที่รู้จักหรือว่าต้องการที่จะสอนแนะนำเกี่ยวกับสิ่งที่เราชอบนะคะ เผยแพร่ให้คนอื่นเนี่ยต้าขอแนะนำทางด้านนี้นะคะ ให้มาคลิกที่ตรงนี้ค่ะ ศิลปิน วงดนตรีและบุคคลสาธารณะนะคะ จะมีให้เลือกมากมายเลยค่ะ แต่ว่าในฐานะที่ต้าเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ ด้านกลยุทธ์การตลาดออนไลน์เนี่ยต้าขอเป็นบุคคลสาธารณะแล้วกันนะคะ แล้วมากำหนดชื่อหน้าตรงนี้นะคะ ซึ่งชื่อหน้าตรงนี้สำคัญมากค่ะ การที่นะคะเราจะตั้งชื่อหน้าเนี่ยให้ดึงดูดแล้วก็ให้มีคนมาเข้าร่วมเยอะๆเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากค่ะ และนะคะ ตั้งได้แค่ครั้งเดียว เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ หน้าเพจที่ต้าสร้างขึ้นเมื่อกี้นะคะ จะเข้ามาแล้วค่ะ อันนี้เป็นการนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วของการสร้างหน้าเพจนะคะ จะเห็นได้นะคะเดี๋ยวค่ะต้าคลิกไปให้ข้างบนนะคะ นี่ค่ะ หน้าเพจนะคะ จะถูกสร้างขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นID ของเรานะคะ เวลาให้คนเข้ามานะคะ ที่หน้าเพจนี้ เดี๋ยวกลับมาใหม่ค่ะ พอมาถึงหน้าเพจนะคะ ให้คุณนะคะ เข้าไป ใส่รูปภาพตรงนี้นะคะ กดตรงนี้อย่างที่ต้าเคยสอนไปแล้ว นี่นะคะ แล้วจะมีการนำรูปภาพจากเครื่องนะคะ คอมพิวเตอร์ของคุณเลย ยกเลิกไปก่อนนะคะ และแก้ไขข้อมูลพื้นฐานตรงนี้ค่ะ ข้อมูลพื้นฐานต่างๆนะคะ ดังที่เราได้ใช้ในการสมัคร Facebook ตอนแรกนะคะ ตรงนี้นะคะ สามารถลองเล่นดูได้ค่ะ แต่ว่าที่ต้าจะสอนเล่นตรงนี้ก็คือการตรงนี้ค่ะ การแนะนำตัวเองว่าจะแบรนด์ตัวเองยังไงนะคะ ตรงนี้อาจจะเขียนได้ว่า สวัสดีค่ะ สอนเล่น Facebook อย่างนี้นะคะ ให้เซียนค่ะ นะคะ แล้วแก้ไขหน้าค่ะ นี่นะคะ ก็กลับไปตั้งค่าเหมือนตอนแรกเลยค่ะ ที่ต้าได้อธิบายไปนะคะ อาจจะมีการแนบลิงก์หรือแชร์อะไรต่างๆ ให้เพื่อนๆดูกันนะคะ กลับไปก่อนหน้าก่อนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการส่งเสริมหน้านะคะ ด้วยการโฆษณาการทำการตลาดบน Facebook นะคะ แล้วหรือว่าจะเพิ่มเป็นหน้าปกของฉัน การที่กดตรงนี้นะคะ หน้านี้ก็จะเข้าไปอยู่ในโปรไฟล์ของเราโดยอัตโนมัติค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแนะนำเพื่อนนะคะ เดี๋ยวลองกดเข้าไปอย่างที่ต้าเคยบอกแล้ว เหมือนการสมัครเป็นสมาชิกFacebook ธรรมดาเลยค่ะ นี่นะคะ ว่าเราจะเลือกเพื่อนคนไหนนะคะ ของเราเข้ามาที่นี่บ้างนะคะ ง่ายค่ะตรงนี้นะคะ ต้าขอปิดไปก่อนนะคะ สำหรับนะคะในที่นี้ถ้าคุณไม่อยาก ทำหน้านี้แล้วหรือว่ามีหลายหน้าเกินไปที่จะจัดการนะคะ ให้คุณกดตรงนี้ค่ะ แก้ไขหน้า แล้วตรงนี้ค่ะ ลบหน้านะคะเดี๋ยวต้าจะลบไปก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยสร้างใหม่ แล้วกดลบค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้หน้าของเราที่สร้างเมื่อกี้นะคะ ก็ถูกลบแล้ว ในกรณีที่มีหลายหน้าและไม่สามารถจัดการหน้าได้หมดนะคะ เดี๋ยวเราลอง refresh อีกรอบนึงนะคะ เห็นไหมคะ น่าจะเหลือหน้าเดียวนะคะ เป็นหน้าสอนเล่นทวิตเตอร์นะคะ ที่ต้าได้สร้างไว้เมื่อก่อนนะคะ แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆ แล้วพบกันใหม่นะคะ กับวิดีโอฉบับหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ